สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลย์บุญปก สังวาลงานปั้นเนาะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มัดตะข่ายเนาะครับ ยังทันได้กินข้าวงายเนาะ ช่วงนี้ก็มัดตะข่ายอยู่ ก็สิลงไปกินข้าวงายช่วงนี้เนาะครับเนาะ ก็มัดตะเช้าเนาะครับ มัดตะเช้ามาก็ได้เม็ดหนึ่ง ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะครับ ประมาณเม็ดหนึ่ง มัดตะเช้ามานี่เนาะ ครับ ก็เริ่มไล่มาจากทางหางเนาะครับ ไล่มาจากทางหาง ไล่มาจากทางหางแล้วก็ติ เมื่อนี้ก็เตียวไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เอาไปพุ้นละ ฮอดคอพุ้นละ พญานาคสามเศียรเนาะ อยู่บ้านหนองใหญ่เนาะครับเนาะ ตำบลสำราญ อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงนี้ก็มัดอยู่จั่งซี้ล่ะครับ แต่ละมื้อเนาะ ครับ ก็สิได้เลิกลงจากนั่งร้านเนาะ ไปกินข้าวงาย ช่วงนี้ก็ยังทันได้กินข้าวงายครับ ช่วงนี้ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็มาติดต่อเนาะ เบอร์โทรก็ 06 272 69206 เบอร์โทร ปั้นได้ทุกอย่างเนาะครับเนาะ พญานาคเจ็ดเศียรเก้าเศียร เป็นสัตว์ 12 ราศี เป็นพระเนาะ ได้ทุกปางเนาะ เป็นพระ ได้ทุกปาง ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็มาติดต่อเนาะ ครับ นี่ครับ ลักษณะของมัดโครงเนาะ ช่วงนี้ที่เทให้เต็มเนาะครับ ช่วงนี้เทให้เต็ม ช่วงใต้ ช่วงเทิงๆนี่คือบ่ได้เต็มเนาะ เพราะว่าโป้ปูนไปเลย เพราะว่ามัดตะข่ายสองชั้น ถ้าหากชั้นเดียวก็โป้ไปบ่ได้เนาะ ต้องสองชั้น ช่วงเทิงโป้ไป แต่ว่าช่วงใต้นี่ติเทให้ยึดฐานเนาะครับ ยึดฐานให้แข็ง ด้านหัวคือกัน เทขึ้นไปฮอดพู้นสูงพู้นเนาะ เพราะว่าติยึดให้แข็งจากฐานไปเนาะ ครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจก็ยังมาติดต่อนะครับเนาะ สวัสดีครับ